มองตัวเองให้มากกว่ามองคนอื่น นึกถึงตัวเรื่องของตัวเองก่อนไปยุ่งเรื่องของคนอื่น เข้าใจตัวเองให้ได้ก่อนจึงจะเข้าใจคนอื่น รักตัวเองให้เป็นก่อนมอบความรักให้กับคนอื่น ถ้ารักตัวเองไม่เป็น ปรนเปรอจิตวิญญาณตัวเองไม่ได้ ยังสับสน ยังจมดิ่ง ยังหาทางออกไม่เจอ แล้วจะเอาพลังที่ไหนไปช่วยคนอื่น หยุดเรื่องยุ่งเรื่องของคนอื่น ชีวิตเขาให้เขาจัดการเอง กลับมาโฟกัสหน้าที่ของตัวเองให้ดี อย่าเสียเวลาไปกับปัญหาที่ไม่ใช่ของเรามากเกินไป ไม่ใช่ไม่มีน้ำใจ แต่เราจำเป็นที่จะต้องช่วยเหลือชีวิตของเราให้เป็นก่อนที่จะไปช่วยเหลือคนอื่น บางคนมีชีวิตยุ่งเหยิงมากๆ ไม่ยอมสะสาง แต่ก็ขยันไปยุ่งเรื่องของคนอื่นที่มันเป็นเรื่องของภายนอก สุดท้ายอะไรก็ช่วยอะไรเขาไม่ได้เลย และกลับมาทำให้ชีวิตตัวเองพังอีกด้วย นี่แหละเราจะต้อง ทำทีละสเต็ป ทำทีละอย่าง เริ่มต้นจากการดูแลตัวเองให้เป็นก่อน แล้วจึงค่อยดูแลผู้อื่น และเราจะทำมันได้ดี
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ